ดิฉันนะคะ นางสาวปนัสยารสมิทค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ค่ะ ของตำบลนาชะอังอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือปลาหวานนาชะอังค่ะ ปลาหวานนาชะอังนี้นะคะ ก็คือมาจากปลาหลังเขียวค่ะ ที่ชาวประมงนะคะ ในชุมชนนาชะอังของเราเนี่ยค่ะ ก็คือจะออกเรือประมงเล็กอะค่ะ ไปหาปลามาจากอ่าวพนังตัก แต่ว่าเหมือนการที่เราเนี่ย หาปลาหลังเขียวมาเนี่ยค่ะ ปลาหลังเขียวสดเนี่ยราคามันจะถูกมาก เราก็เลยเลือกที่จะ ช่วยเหลือชาวบ้านหรือว่าเอาผลิตภัณฑ์ตรงนี้ค่ะ มาพัฒนาเป็นปลาหวานค่ะ วิธีการทำปลาหวานนะคะ คือขั้นตอนแรกเนี่ยค่ะ เราได้ปลาหลังเขียวมาค่ะ แล้วก็นำปลาหลังเขียวเนี่ยค่ะ มาเกาะขอดเกล็ดออกนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ หลังจากที่เราล้างแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยอะค่ะ เราก็นำปลาเนี่ยค่ะมาแล่ก้างออกก็คือให้เหลือแต่เนื้อ แล้วเราก็ แล่จนแบบว่าให้ ปลาเนี่ยค่ะแบะออกเป็นสองฝั่งอะค่ะ เพื่อที่เราเนี่ยค่ะจะได้นำมาตากนะคะ ก็คือเหมือนส่วนผสมส่วนที่2นะคะ นอกจากปลาหลังเขียวนะคะ ก็คือ น้ำหมักค่ะ น้ำหมักของเราเนี่ยค่ะ ก็คือจะประกอบไปด้วย น้ำตาลปี๊บนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ก็คือ เราเอามาเคี่ยวค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆ เคี่ยวให้เข้ากันค่ะ แล้วพอได้ที่แล้วค่ะ เราก็นำมาพักไว้ค่ะ พักน้ำเคี่ยวไว้ให้เย็นค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ น้ำหมักแล้วนะคะ เราก็นำปลาที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ไป ใส่ในน้ำหมักค่ะ หมักไว้เป็นระยะเวลา1คืนนะคะ แล้วตอนเช้าเนี่ยค่ะ เราก็นำปลาค่ะ ไปตากแดดไว้ดึงแดดค่ะ พอหลังจากที่แดดหมดหรือว่า ปลาค่ะได้ที่แล้วเนี่ย เราก็เอามา ใส่ผลิตภัณฑ์ค่ะ ก็คือจะเป็นปลาหวานเนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อได้นะคะ ทาง เฟซบุ๊กค่ะ นายนาพุทธเกิดค่ะ หรือว่าเบอร์โทรค่ะ 062 237 3532 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมสัญชัยนูสุดนะครับ นายกเทศมนตรีตำบลนาชะอังนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ตำบลนาชะอังนะครับ บริบทของพื้นที่ของตำบลนาชะอังเองนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องประชาชนนะครับทำการเกษตรและก็มีการเกษตรกรรม มีพื้นที่ติดทั้งชายฝั่งทะเลนะครับ และก็ฝั่งภูเขานะครับ พี่น้องส่วนใหญ่นะครับประกอบอาชีพ ประมง และก็ภาคการเกษตรทั่วไปนะครับ ส่วนการประมงนะครับในพื้นที่ของนาชะอังเองนะครับ เรามีชุมชนกลุ่มต่างๆ ในพื้นที่นะครับ ประกอบอาชีพนะครับ เป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นกันมาเองนะครับ อย่างเช่น กะปินะครับ แล้วก็ปลาหวานนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่หาได้จากในพื้นที่นะครับ ที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่หากันได้นะครับ แล้วก็เรากลับมาจับมารวมกลุ่มกันนะครับ โดยมีการขับเคลื่อนนะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณนะครับ โครงการของ U2T นะครับ ของสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ วิทยาเขตชุมพรนะครับ ที่ช่วยกันมาขับเคลื่อนนะครับ โครงการนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ ทำกันอยู่นะครับ เพื่อให้ต่อยอดนะครับผลิตภัณฑ์นะครับ อย่างเช่นกะปิและปลาหวานนะครับ เพื่อให้เป็นที่รู้จักนะครับของพี่น้องทั่วไปนะครับ แล้วก็เป้าหมายของเรานะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ เราก็ จะผลักดันนะครับให้อย่างน้อยๆก็เป็นคลังอาหารของพี่น้อง ตำบลนาชะอัง และก็เป็นคลังอาหารของ พี่น้องชาวจังหวัดชุมพรนะครับ